บัวทานสอบบัว
สวัสดีกล่อง
หอยทานส้มหอย หอยเชอรี่เนาะ มันบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ย ฝาก กระดูกหอย อืมกระดังสิอันนี้เนาะเจ้า
งามแห้งเนาะ
จะลงโมบ่ใส่ดะโมเจ้านี่ ฮะ ไปสิไปไปส่ง <laughs> ไปสิไปส่ง
หายหัว
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขุเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัตน์สายกินอีกเช่นเคยเนาะมาในบรรยากาศยามแลงทานส้ม เฮาสิพาทานส้มไป <laughs> ให้เล่าเอาเนาะว่าเฮาสิพาทานส้มไปไสนี่ สิไปลงทงเนาะทานส้ม เด็กน้อยก็จนหนีจนเบิดนะนั่งท่าแบบว่า เออ ว่าสิชวนน้องไปสอนอีฮวกทานส้ม กะสุด อืมให้กับฮู้ว่าใส่สินขาด <laughs> ใส่สินขาดดีเด้อค่ะ แมทกันขนาด ขาดกดบ่จักว่าเบิ่งก่อน เทื่อว่าขาดกด เดี๋ยวเราสิพาทานส้มเนาะลงทงเนาะเพราะว่า คันว่าสิลงเบิ่งอันนี้ฝนมันตกก็บ่อยากเอาน้องไปตากฝนตากลมเนาะย้านบ่สบายเนาะเราก็ ถ้าให้ฝนเซาเนาะ อิหยังวะ ก่อนสิไปรับชมเนาะเราก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ให้ ให้กำลังใจเรานำเนาะไปยัง ยังลงเลยโลด หัวนักเลงยังไม่รู้ สิบสองหัว ไปใส่บันไดเลย ฮัลโหล ป้าที่โทรของกูอ่ะแย่ก็สบาย
ปดเกิบไปเด้อ เขาเขียนว่าปดกดเกิบก่อนจึงขึ้น
กรุณาปลดเกิบด้วย ฮะ
ขึ้นสอนอยู่แล้วล่ะ
สวนน้ำง่ายดา
อืม นี่ยังไง
บัวทานสอบบัว
สวัสดีกล่อง
ทายฮัก อีบ่เห็นหรอก
อืมจะได้มานางงามแท้
ว่าเออ สาวพร ตัวเข้ามาอีสั่ง ว่าก็สังเกตเห็นคือข่อยว่าว่าสาวพรใส่เสื้อผิด
อาสิบมาไว้ข้างหน้าเนาะ
<laughs> มันเป็นแฟนผักนะ
มาไม่ใหญ่เนาะ อืม
อืม
หมากบ่ใหญ่แต่มัน
มันเป็นบัวเก่าไปเลย
บัวเก่าบัว
อืมบัวบ่ได้ใส่จักเทื่อ
หลายปีแล้ว
แม่นเหลือ
แต่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย
ตกไปท้ายไปแบบนี้
อืมขายนั่นดีกว่า ผมขาย
พอได้ค่าขนม
ห้ามมากินไงมา
ขอไว้เดี๋ยวนะ
ข้าวไข่
ไป
เพิ่นปีดแม่นบ่
อืม
ต้น นี่เจเลย
ไอ้แจ๊คของที่ร้านเนี่ย เจ็ดพันแปดพัน
ต้นต้น
อันนะกูกูเว้าแด่
อึ่งไข่
หืม
มาแล้วบ่แม่จะตัก
ยัง
ก่อน
เป็นหอนๆจังได้บุเนาะ อากาศร้อนนะเนี่ย อืมหมักบัว หมักบัวหมักบัว
ยิ้มแม่แจ็ค
อ๋อโอเคอ่ะ
อื้อดิสนะ
หาลำลำนี่เนาะ
เบิร์ดแต่เบอร์ตัวอยู่นอกอยู่นอกขางอันนี้บ่นี่ ขางซ้ายบ่นี่
อืม
น้องเป็นอันเป็นได้บ่
น้องทงที่น้องทงที่ดำปึ๊กสิ
หน้าหน้า แถวหน้าคน
ว้าว
อ่ะคือว่ามันดอกมันแก่บ่
ผู้ใดได้ใส่ปุ๋ยเอาจนเป็นลาย
แต่
คงบ่ได้ไปขาย
อืม
อืม อืมสิเมื่อปอก แม่นเบิดมื้อเลย
อืมให้กูน้องกี่เล็กเนาะ
น้องกินเล็กจอกเป็น
น้องกี่เล็กสองสามนายนายหนึ่ง
อืม
เป็นกันเป็นหมาห้าง
อืม
เป็นหมาน้อยเยอะน้อยเป็น
นี่มักดำนะ
สี่
ปี
เหียเหียเหีย
ความชอบบัว
หมกบัวดำเคยเห็นบ่
บัวแก่ กูเบิ่งบัวดับ
เออ
บัวทาสีเหรอ
มันแก่แล้วมันก็สิเป็นสีนี่
บัวเงินก็ได้มันก็พักเลย เอาข้าว
ไม่จิ้วจิ้ว
อืมหัว
มากินจอยได้บ่ได้มาปอกจอย
หลายกินโบเวิร์ดเหรอ
แล้วสีดำเบิดดำเบิด มันมันมันจมน้ำเลยเนาะสิเนาะ
จุ่ม
อืม
หมกบัวจมน้ำมันก็
มันหมดน่ะ
เออมันก็ดำน้ำขึ้นกับคนเฮานี่แหละ
อืมเนาะ
คนแห้งอยู่ว่าทาง
แห้งแล้วเนาะจีเนาะ
อืม เออเออ
อืม
ไผนะ
เนี่ย บ้านเหรอ
ไม่ยังบอกว่า
ลูกเจ้าลูกคอย
อืม
ลูกเจ้าลูกคอยลูกคอยลูกเจ้า
พญามาอย่างอีด่ะ
ผมยาก
โอ้ย มันเป็นสัตว์บ้านเนี่ย
ว่ามันกินวัวเลยว่า
สินางงามที่ว่า
ของแก่ครับหาว่า
มาเขาได้ไหมมาเที่ยว
<laughs> ทักทายสบายดี
ก็อาหนักลูกกัน
เบียมเบียม
วัดอยู่เมื่อหน้าบ่
ขึ้นก่อนจังปวดเกิบ
อาบอกบัวเนี่ย
ฮะ
แลน
จังหน่อยจังไปถ่ายคลิปอีเต่าก่อน
จะไปหลอกไปแลนอยู่
ไปสอนอีหัว ออกกำลังกายอยู่
โอ้ย น่าเอามาเบิ่งเอาบัวให้อีวันก่อน
ไปก็สิผิดอีหยังอีแหละเฮ็ดเวียกก็แล้วแหละ
อืม
ไปไปเข้าไปสอนอีหัว
เออขอโทษนะ
เออจะไปโดโก้จะไปไสก็ไปโด
มีหัวเด้
ว่าเอาของหวานนี่ตั้งอยู่ตรงไหน
เอ้า
ไปนี้ไปหาสอนท่านแทนพวกที่ค่อยสอน
ไปอีดอก ไปแย่เบิ่งไหนก็มา
สิได้มาของใส่เจ้าค่ะ
หาไปตองไปแต่งมันบ่ได้
ช้อนแล้วก็ถิ่มบ่หรือจะได
ก่อนแล้วก็ปล่อยลงพื้น
อืม
ตัว
ทำเป็นคอนเทนต์ซื่อๆ
เมื่อตัวมันเขาคนมากินสัตว์ประเภทเดียวกัน
<laughs> หนาคือกบนี่ก็บ่ว่าอยู่แล้วเนาะ
หาคือกบนี่ก็ยังสิมากินกบนี่มันบ่แม่นแนวท่านผู้ชม ปาดน้ำท่วมให้หน้าด้วย
แต่เด้เขาตีนเปื้อนหมดอะ
ไหนบ่ล่ะ แดดจ้างปางด้วยท่านผู้ชม เสียงหยังเนาะ
เสียค่าตีนเปื้อนให้ได้เด้อพันหนึ่ง
โอ้ยหายกับมันเป็นเปื้อน
หอมกะเว้ย
นี่เนาะท่านผู้ชมก่อนเฮาสิลงเนาะเฮาก็สิได้ติดแผลไว้ก่อนญาติ ขี้ตมขี้ดินมันเข้าแผลตั้งแต่พู้นแหละช่วง
เพิ่นว่าเพิ่นได้คู่ผู้บ่าวติ ได้กลุ่มเขาขัดขืนก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
<laughs> และ ในกลุ่มบัดนี้เขาสิอันนั้นเขาสิหนีเด้อบัดนี้ โอ้ยบ่มีเงินไปโรงหมอมันก็เลยเป็นจั่งซี้แหละ เป็นแผลเป็นอันนี้ เล็บก็ออก คันไผจื่อได้ก็เออว่าแผลตัวนี้มันมาแต่ไสหั้นนะ ก็คือสิมีคนรู้อยู่ดอก ไป
ส่วนพ่อน้องรัฐเองเนาะ
อันนี้เป็นสวน
มา เย้ go go
เราสิสอนจั่งใดล่ะ
อืม
มาดูมาของทางบทเทีย
Go go go
ตามจั่งไหนล่ะกะตานี่ โอ้ฝนฝนมีทางขำ
เขาบ่เหยียบดินได้โอ้ <laughs> เขาบ่เหยียบขี้ตม
จะไปเหยียบอีฟ้าศาสนา เสียงเสียง ตะไคร้นะท่านผู้ชมอืมเป็นภูมิเลย
ตะไคร้เดี๋ยวอีเดียอีซื้อว่าพักพักสินค้า
เป็นอะไร
จักแหล้วจักมันอยู่ไสข้อยก็บ่เห็นโตมันคือกันเว้ย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ น้ำมันได้ได้มันมีแต่หอย ป้าทานส้มหอย หอยทานส้มหอย หอยเชอรี่เนาะ มันบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ ปล่อยมันก่อน
จีหอย เด็กน้อยเก็บผัก
มีแต่หอยค่ะท่านผู้ชมเอ้ย
นี่หมาตัวนี้ฉันมาดื้อแท้
บ่มีหยังสำคัญผู้ชม ไปให้ใหม่ มีแต่หอยเลย นั่นนี่บ่
คนมักหอย
โอ้ย ฝาก มีแต่ลูกหอย
อีกหนึ่งก็ได้ปิ้งซะ
บ่มีดอกติ มันบ่มีเลย
ไม่มีเลยไม่เคยมีนะ
บ่มานเด้ มันต้องอีกจักอันนั้นเด้นี่ แม่นบ่
ถ้ากบไข่สีจังเนี่ย
อือ
แล้วมันจะเป็นลูกออสนะ
พี่หอยค่ะ
กดกระบวมเห็นคือกัน
ว้าตายตายตาย
จังเลยก็หอยมีลูกเก็บเอา
เฮาบ่ได้ดอกอีหวกหั้นเฮาสิได้หอยนี่ล่ะ โอ้พู้นน่ะ
ป้าแบบมันใหญ่ดีว่าเขาจะมาเก็บ
โอ้ไข่มันพู้นบักหลายหลายหนึ่งพู้น มีแต่ไข่ อืม ไข่แท้ไข่ว่า หลายเติบป๊าดติโถ่ สวนดงมีแต่ไข่ พู้นน่ะ
หอย ไข่หอยบ่ได้จะได้
ลูกไข่ ลูกไข่
ลูกหอยหรือไข่หอย
ลูกหอย
ลูกหอย
สวนลงดูมึงดิไป
อ๋อนี่คือหอยหมดเลยนะเนี่ย
ไม่หมด แล้วมึงจะเห็นเหรอ
เนาะ ฮันนะหอยตัวอาปากนะ
นี่บ่
คือน่า น่ารัก
ซัมนี่ก็จิ้มอันนี้ตำเนาะซัมนี่ตำความแซ่บเลยนี่
น่ารัก
นี่ซัมนี่นี่
มันไปรักกินขี้ครับจะได้หอย
ขี้อยู่ไสบ่คือแต่ก่อนในแต่ก่อนบ่มีห้องน้ำเดี๋ยวนี้มันมีห้องน้ำนี่ก๊อบก๊อบก๊อบ
จักแหละ อยู่ไสมันก็สิบอกแกสบอกขี้
เอาไปใส่ล่ะ
ก็คือย้านปิงจับเด้อ
เออหอยทานซุปเอ้ย ขามันใหญ่เนาะอู้ ตำสิเอาโลดเลยนะบ่นี่มึงสิลองสอน
หอยเฮ็ดหยังกินได้
โอ้ยมีแต่หอยเด้อเหยียบแต่หอยเด้อ นั่นได้แต่หอย <laughs> อ่านบ่ต้อง ได้ตัวหนึ่งไปเถอะเลย
อีสัง
หวก
มีเซยบ่
<laughs>
หันเกิดมาหวกซะบ่
อืมนี่แหละหวก เพราะว่าฝนมันกระดังตกกระดังดินเนาะมันก็
บ่แม่นลูกออดบ่
เออ ออดแหละเอาปะ ฝนมันกระดังดินเนาะถ้าอีกจักวันอาทิตย์หนึ่งเนาะ พอดีเดี๋ยวนี้พุ่นนะ อืมกระดังสิอันนี้เนาะจะ
งามแห้งเนาะ
จะลงหมู่บ่ใส่ดะหมู่เจ้านี่ ฮะ ไปสิไปไปส่ง <laughs> ไปสิไปส่ง
หาอีหัว
บ่มีซ้ำ
หาอีหัวแต่หอยเห็นหัวตัวเดียวว่าพี่ทีพี่ทันอยู่นี่อ้าวลูกเฮีย
เห็นแต่หอย ได้แต่หอยกับรอยยิ้ม
เหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม
มันมีแต่หอยอันนี้แหละ
หาอย่างหัน
โย
พะวงเล็บ
อืม
ไฟเขียว
ไปไปให้ต่อไปก่อน
ฮะ
มันหลายบ่
เขาอะไรเงี้ย
เฮ็ดหนีเข้าไป
สบายดี
โอ้เดี๋ยวมันกำลังเป็นนะ
สบายดี เอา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 หยานกล่องมานี่ เนี่ย
มันกำลังเป็นดิ อืมมันกำลังอันนี้
ขอยจนจะบ่เห็นโตยัง
หอยใหญ่กว่าซะ เสียดายเสียดาย
จนเอาเด็บมีดจิ้มเอา ฟูนฟูนฟูนอยู่รุมฝุ่น
แถวบุญ
ใส่อีก
แถวห้องลมเก่า
โอ้ย
ห้องลุงเก่าเป็นตาย
ต้อง
ที่เขานั่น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 
แต่หอยหลายโผล่ในหอยเห็นมีหอย เก็บหอยบ่เหมือนนี่
อุ้ย
คุณนะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีแต่กลางคืนหอยนี่ตัวให้มาตายอยู่ว่ะ
หมดกลางเว้นเห็นได้บ่ได้
โหหลอกลาวนี่นะ
มีอยู่ปะปกติไห้นี่มันต้องมีได้นะ
มีอยู่ปิ่งหันมีอยู่
น่าจะบ่มีเลยเพราะว่ามันอันนี้ฝนมันกระดิด เอาเนาะท่านผู้ชม
ตอนนี้น้องรัดก็เมื่อยแล้ว
สรุปเนาะเออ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 น้ำ
ในหัวกสองตัว
สรุปเนาะ <laughs> หวกมันบ่ทันได้เป็นเนาะมีแต่หอยท่านผู้ชม เฮาก็ สิได้พากันกลับเป็นเนาะเพราะว่า น้องรันยังสิกลับมาเซเนาะเพราะว่า มื้ออื่นเฮามีเสงเนาะเสงทุกวันพฤหัสของอาทิตย์ เที่ยวไปเที่ยวมาก็เมื่อยเงินก็บ่มีเติมน้ำมัน ไปมามันก็ใช้จ่ายนะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปบ่อนนี้เนาะเพราะว่า คันแบบว่าคันทริปหน้าได้มาเนาะเราสิ มาสอนให้เบิ่งใหม่เนาะเพราะว่าช่วงนี้หั้นน้ำมันท่วมเดะ ฝนหากะตกแบบมันตกแรงบ่ได้ตกแบบอันนี้มันยอมมันยำนะ หอยอะ
ให้อะ
มานี่มานี่ ออกมาติ
ออกมาไว้
มามาเจ้าความนี้
อยู่งามแรง
ปีนมาเจ้า
ก็คนปลาเนาะไปเย้าไปเย้า กูก็กวยก็ยังอีกเนาะ
แม่ทายหมด
ไปไป
ตายหอยหลายดีปะเตียงหอยหลายหลายอู
ห้อยละ
้
ถามมา
ได้แล้วนี่ สองหน่วยขึ้นไปเอื่นว่าหลาย
ถามก่อนถามทีละคน
สามทีละคน
เราจะแกงหอยแล้วนะ เขาแกงหอยเราแกงหอย
อย่าเปลี่ยนมา
เดี๋ยวเพื่อน
เออ
เออ เออ
อุ้ยตายหู
แต่มาก็ขาเด้อ
นี่มันก็เฮ็ดไรคือกันไปเออดีนั่นนั่นไปอีก เออ นี่มันมันเก่งหัวคิดมันดีคือหยังเอาแต่ผู้ชอบเกินไป ได้ขึ้นคืออ้าย เอ้ย มันต้องตายไปมันปีนขึ้นแบบนั้นโดด เออ
ซ้อมไว้
เออ ตายแล้ว
เอาแด้เอาแด้วันนี้ขี้ข้อ
ได้บ่
นี่ เออ
รักผม
เกือบ
เอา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 
ไปเฮาบัดนี้ไปสอน
รักผมไป
มันเกาะสิตายเนาะ
ว้ายเอ้ยอ้าวนี่ตี้มันยัง
มีแต่หอย
เอาเป็นอีหยังอีก
หอย
เป็นหยัง
คุณเทพบจับข้างหลัง
บ่เอ้ยเหยียบดัน
เบิ่งมัน
เป็นจะได้
อะไรมันปักเลยมัน
เอาเป็นว่าเจ้า
บ่ คุณสอน
อันนั้นมันก็เพื่อนมันขาเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อกี้
อ๋อสิได้บ่
อ๋อเป็นยังไงไง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปเพื่อน
อดทนคือคนเก่ง
ไป
กัน
จะร้องที่ขอสิตก เอ้ยเหยียบมาเหยียบมา
นางไก่ผมไม่พี่อยู่หัน
ไปไป
ไปจากใจ
แอปจากหวานหนึ่ง
มึงก็พับพับรถเช
หอไหมเบิ่งดู จะห้องเพลงอิหยังมานี่เบิ่ง บอก มานี่สุธานโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาพี่ สุธานนี่เอา ยับมาเออ จะห้องเพลงอิหยังมึงหนึ่งนี่
ถูก
โชค
ดำเตยนี่ติ
จะบอก
ไว้ไว้ล่ำไว้สิให้เงินพันหนึ่ง บ่อยากขอบ่เงินไว้ซะ
ไปอยากได้บ่เงินไปสาว อุ้ยโดด
อีนางขอเงินไว้ซะแหน่ว่าซิ
ตั้งขอเงินหน่อยเช้านะ
เอาบ่ใบห้าสิบ
เอา
บ่จะขอใบซะ
เอาไปเช้า
ที่ไม่มีรถวีโต
อ๋อ พี่ไม่มีรถวีโก้
ฮึฮึ
พี่ไม่มีรถวีโก
ฮึ ฮึ
้
ฮึฮึ
มีแต่ฮีก่อนโต
พี่ไม่มีรถวีโก้มีแต่รถจักรจนตู
บอกของมวน ไปลงสอนไหมล่ะ ไปสิดง ไปสิดง
โต๊ะแม่ตีเนี่ยโต๊ะไว้ชอบ
ไฟหมดด้วยนี่
ไปไป
เลอะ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 
ไปพากันเมื่อไป เอาสู้ออกมาซื้อดอกไอ้สู้ย่างเขาไป เมื่อเมื่อทานจบเมื่อ
กระบาดกระบาดกัน
แล้วก็สิกลับปากเซ่เลยเนาะเพราะว่า อย่ามันคำเพราะว่ารถเท่ากับว่าไม่ตายเนาะ ไปตัวเอาดูเขาออกมาแล้วก็ดูเขาหยา
ตาเจ้าหั่นเด้
ของตาย ตายเขาบ่เห็นหุ่งดอก มันเมื่อมันก็เมื่อไปเบิดไป หอยเนาะ
อ่อนซ้อนเด้
หอยจี้เก็บเดา
ไม่ตีกันเราอุ้ยไหม
หอยเรา
ล่วงล่วงล่วง
โอ้ย ให้ละสิลำฟ้ามือเกาะ ไปฟัง
ล้ำขนาด